จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของทางช่องเจตูพารวยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เจตูได้เดินทางมาที่ตำหนัก เทวาลัยบ้านซับ นาคินค่ะพี่น้องคะจ้ะ ได้ยินข่าวว่า อาจารย์หยุด เล่าให้เด็กแม่นว่าซั่นว่าวังหันออกวังหันว่าสี่เอ้ยหยังก็544พะนะพี่น้อง แตกต่ำเลยว่าซั่น แล้วก็ให้แตกมาหลายงวดแล้วว่าซั่นว่าเจตูก็เลยว่า เดินทางมานำกันกับทีมงานมากันหลายคนพี่น้องมื้อนี้เดินทางมากันหลายคน ซึ่งว่า ได้ยินข่าวว่า ลาวก็แม่นไทยก็แม่นว่าซั่นพี่น้องแต่ว่าก็เฮาก็มาคอยตุนน้ำกันเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อจ้ะ เบิ่งสถานที่สถาน ทางของเพิ่นองค์ปู่เวส ท้าวเวสสุวรรณโนสองข้าง ทางเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ปู่พญานาคค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ พาพี่น้องเขามามื้อนี้นะจ๊ะเนาะ
ยังไม่ครับ อันนี้น้องสมาอย่างนี้นะผมเลย
ที่จริงต้องให้หนาอาจารย์ถือแดดนะมันก็แม่น
ฮะ
ให้หนาอาจารย์ถือแดดมันก็เก่ง
มันเหลี่ยมตาแล้ว
เจ๊เหลี่ยมตาแล้ว
มันบ่ได้มันบ่ได้จังหวะ
มันเลยผม
มุ้ยโฮมที่หลักมุม
คิดแรกเห็นมัน จะจอนได้ไหม
คือเก่า
ได้รู้มันมีมืดนี่
ก็คือแดดอาจารย์อาจารย์ถือแดดคือเก่า
มันเป็นด่างๆนะมันเป็นแบบถือแดดเนี่ยแบบถือ
แต่ว่าอันนี้งาม
มันเป็นดังๆอ่ะ
เงาเนี่ยสินะ
หรือมุมนั่นงามกว่าครับ เปิดทางมุมมันที่
ทั้ง
งามกว่า
ปลาลองมัน
พระพิฆเนศ
นี่ท้ายเป็นที่ว่าหันเจียงอยู่
ครับ
ดีก็ดี
นั่งลง
พออาจารย์หาเก้าอี้มานั่ง
เอาไอ้นั่งคาตมาเราแล้วเหรอ
ธรรมะผมว่าธรรมชาติ
มาเข้ามา
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์ยุทธพลนะครับ
ครับ
ซื้อเหรียญซื้อยังเนาะอาจารย์
ชื่อยุทธครับผม
อ๋ออาจารย์ยุทธ
อาจารย์ยุทธครับ
อาจารย์ยุทธ
อยุทธ
สั้นๆนะเนาะ
เอิ้นอาจารย์สั้นๆ
สั้นๆ
ครับ
ครับ
ทำงานเนาะ
แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิติดชินเนาะอาจารย์ยุทธพลครับเพิ่นติดชินส่วนมาก
ครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์นะครับ
ครับ
ปีที่แล้ว อาจารย์ปล่อย มาเนี่ยครับผมมีผิดมีถูกอยู่ประมาณจักงวดครับ
ปีที่แล้วนี่หลุดว่าง6งวดนี่ล่ะ รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
ค่ะ
นี่ประมาณ6งวด
6 งวด ถือว่าสถิตินี่เดินดีเนาะ
เดินดีอยู่ครับ
ครับ
ถือว่าใช้ได้ครับ ก็ถืกหลายก็บ่ถืก
ส่วนมากนี่จะเข้าสามตัวสองตัวบ่ครับ
เข้าสองโตครับส่วนมากครับสามโตก็มีบ้างครับมีบ้างสลับกันไป
แต่ที่แม่นแม่นหลุดยากก็คือสองตัวแม่นบ่ค่ะ
สองตัวเข้าบ่อยครับสองตัวเข้าบ่อย
สถานี ที่ตัวนี้ครับอยู่บ้านใดตำบลใดอำเภอใดครับจังหวัดใดครับ
บ้านแก่เปะครับบ้านแก่เปะตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อยู่นี่แหละครับอยู่กาฬสินธุ์เท่านี่แหละครับเป็น สำนักเทวาลัยทรัพย์นาคินนะครับสร้างขึ้น เมื่อปี63ครับสร้างปี63
เริ่มสร้าง ปี2563 เนาะค่ะ
ครับ สร้าง
อันอาจารย์ตั้งแต่สร้างขึ้นมานี่ อาจารย์สร้างมาแบบนิมิตฝันบ่ค่ะหรือว่าแบบใดค่ะ
จริงๆนะก่อนสิได้สร้างสำนักนี่ผมทำงานอยู่กรุงเทพครับ ก่อนอื่นนี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่ลำบากและยากจนมาก่อนบ่ได้ร่ำรวยมาแต่แรกนะครับ ก็ไปเป็นอาชีพรปภ.นะครับเป็นอาชีพรปภ.มื้อดีคืนดี จุดธูปนะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรพญานาคนี่แหละครับ ก็เลยไปท้าทายเพิ่นว่าถ้าพญานาคมีอยู่จริง ให้แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มาให้ข้าพเจ้านี่ร่ำรวยว่าสิช่องทางใดก็ตามนะครับ ผมปักธูปลงดินปุ๊บ คืนนั้นมันเป็นวันพระพอดีเป็นวันพระ ก็ได้ยินเสียงที่ คือจังคนคุยกันอยู่ในตลาดแบบเว้ากัน โซเลกันเนาะครับบาดนี้ก็มี ได้ยินเสียงตัวเลขออกมาว่า26ว่าซั่น ผมก็เลยไปซื้อเบิ่งนะครับบ่เคยซื้อหวยมาก่อนบ่เคยมักหวยแล้วก็บ่เคยซื้อหวยมาก่อนนะครับ เราไปซื้อ50 บาทข้างล่างตัวเดียวเพราะว่าซื้อหวยบ่เป็น ปรากฏว่าเลขออก26ตามนั้นเลยครับ
ตรง
ตรงๆออกตรงๆนะครับ
ออกตรงๆเลย
หลังจากนั้นมาผมกลับมานั่งเบิ่งธูปที่เจ้าของปากนั่งเบิ่งที่ธูปก็มาพิจารณาเบิ่งว่า หรือสิเป็นนำพญานาคที่เฮาไปท้าทายเพิ่นบ่ว่าเพิ่นมาบอกหวย งวดหน้าเอาไหมผมวางสิล่ะยามได้ครับถูกดีใจคักขนาดเล็กงวดแรกเป็นงวดที่ดีใจที่สุด บาดนี้เฮ็ดอีกแบบเดียวกันครับ ในขณะเดียวกันได้ยินเสียงคือเก่า ผมก็ได้ยินมาอยู่4งวดครับงวดที่5นี่ มีคนพยายามมาถามแต่ว่าปรากฏว่างวดที่5ผมบ่ได้ยินเสียง ก็กลายเป็นสูตรคำนวณได้บัดนี้ ผมก็เริ่มมาคำนวณเบิ่งว่ามันออกจังใดจังใดผมก็เขียนให้เขามันก็ออกตามนั้นครับ จน15งวดที่มีคนรู้จักผมคืองวดที่15งวดที่15นี่คือมีคนเริ่มติดตามผมมาแล้ว ติดตามมาเรื่อยๆงวดที่15นี่ ไปฝันเห็นแม่นาคพระโขนงครับเพิ่นบอกว่าให้ไปขอ อยู่หม่องศาลเพิ่นนะครับผมก็ไป พอผมไปปุ๊บ ไปทำบุญทำหยังให้เพิ่นบอกว่าขอสามตัวจำงวดครูปรีชาได้บ่ครับ งวดครูปรีชานั่นแหละครับ
ค่ะ
งวดที่ผมถูกสามโตแล้วก็ FC ทั้งต่างประเทศและในประเทศนี่ถูกหลาย เพิ่นระดมทุนครับ
อืม
เพิ่นระดมทุน ระดมทุนหยังบัดติค่ากาแฟเนาะ เพิ่นบอกว่าพี่ขอหมายเลขบัญชีหน่อยเดี๋ยวพี่จะโอนเงินค่ากาแฟไปให้ พี่รวมกันกับเพื่อนๆเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นอยู่อั่นสวีเดนครับ บาดนี้ผมก็เลย ว่าส่งบัญชีไปก็บ่ได้คิดหยังครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเงินเข้า90,000มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครับ
อื
เงินเข้า 90,000เพิ่นรวบรวมกัน
ม
เพิ่นว่าโอ้ผมก็ตกใจเนาะว่าเพิ่นโอนเงินผิดหรือเปล่าเพิ่นสิโอน900บ่หรือ9,000หรือเป็น90,000จังซี่นะผมก็โทรกลับไป
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าไม่เป็นไรพี่ถูกหลายล้านว่าซั่น ถูกหลายล้านบัดนี้มันเลยเป็นจุดเปลี่ยน
อืม
โอ้
ขนลุกเลยพี่น้อง
บอกเลขก็ได้เงินตัวนี่ผมว่า
ค่ะ
ลาออกซะบ่นะ ผมก็เลยลาออก เสร็จแล้วลาออกกลับไปขายไก่ทอดครับ
ค่ะ
ลาออกไปขายไก่ทอดก็บอกหวยมาตลอด จนมื้อนึงคิด ชีวิตเริ่มพลิกบัดนี้ก็เลยเริ่มคิดว่าเราเอาเงินเพิ่นมาแบบนี้บ่ได้เราต้อง มีสินค้าให้เพิ่นเป็นการตอบแทนจังซี้นะครับ ผมก็เลยสั่ง
ค่ะ
เฮ็ดสบู่เนี่ย ผลิตสบู่มาถ้าใครถูกหวยก็ซื้อสบู่กับอาจารย์นะครับ ถ้าบ่ถูกบ่ต้องซื้อผมวางสิปรากฏว่าหวยถูก ผมก็เลยได้เงินในตรงนั้นแหละครับ มาสร้างในจุดนี้
แสดงว่า
คือประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์
ได้หลายเนาะค่ะอาจารย์ ได้เยอะเนาะอาจารย์
ได้เยอะครับ ได้เยอะจากออนไลน์
ค่ะ
นะครับ ได้เยอะจากออนไลน์ เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 4-5 แสนอยู่ครับ ตอนนั้น
อืม
ขายคือบูม บูมจับอะไรขึ้นคือบูมไปหมดเลย ครับ ก็เลยมาสั่งก็เลยคิดว่า สิสร้างเป็นพุทธบูชาน้อยๆก็ได้
ค่ะ
คือหม่องพูนเป็นบ่อน้อยๆนะที่ผมเฮ็ดนั่นคือหม่องปลูกต้นไม้เป็นบ่อน้อยๆแต่ที่นี่พอ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นญาติโยมคนที่เพิ่นมานี่แบบว่า คนที่ศรัทธาเพิ่นมาเห็นแล้วความตั้งใจนะครับ เพิ่นว่าน้อยโพด เพิ่นก็เลยมาขอสร้างองค์ใหญ่ให้
อืม เพิ่นสร้างให้บ่
เพิ่นสร้างให้ครับ เพิ่นสร้างให้ปุ๊บ บาดนี้ผมก็ เอ้าเพิ่นสร้างก็สร้าง ผมก็ว่าสร้างศรัทธาเพิ่นก็เริ่มทยอยมาสร้าง ก็เลยสร้างไปเรื่อยๆครับ
สร้างองค์ใดก่อนค่ะ
สร้างองค์สีขาวครับ ก่อน
ปู่หยังค่ะ
ปู่ภุชงค์นาคราชครับ
ปู่ภุชงค์นาคราช
ก็คือตอนผมตั้งบ้านนี่ ผมฝันเห็นผู้ชายร่างกายกำยำ แบบใส่ประคำสีขาวเนาะมาเข้าฝัน ปู่สิให้รวยจังซี่นะครับ
ค่ะ
ก็เลยถามว่าปู่ชื่อหยังเพิ่นว่าปู่ชื่อปู่ภุชงค์
ปู่ภุชงค์
ครับ นี่แหละครับ ที่ไปที่มาก็มีส่วนมากก็สิเป็นเกี่ยวกับโชคลาภ15 งวดนะครับ
ถือว่าเป็นการพลิกผันชีวิตเลยเนาะค่ะอาจารย์
พลิกผันชีวิตมาจากโชคลาภโดยตรง
15งวดติดแม่นบ่ค่ะ
15 งวดติด
นี่คือการได้สร้างตำหนักตรงนี้เนาะครับเนาะ
ถือว่า 15งวดติดนะคะท่านผู้ชม
ครับนี่คือการได้สร้างตำหนักตรงนี้
ส่วน ตัวเลขแนวทางที่อาจารย์ให้มาตลอดนี่เป็นตัวเลข แบบใดเลขคำนวณ
เลขคำนวณครับ
ครับ
ก็สิได้ฉายาหลังๆมานี่เพิ่นเอิ้นเจ้าพ่อหวยลาวท่าน
ค่ะ
ครับ
อ๋อมีแนวทางเพื่อนบ้านด้วยนะคะเนาะ
อ๋อ มีค่ากับข้าวรายวันให้นำ
เพื่อนบ้านน้ำ
ครับ
ค่ะ
มีเพื่อนบ้าน มีแนวทางเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
แล้วก็
ค่ะ
คือว่าได้ยินว่าอาจารย์เป็นพราหมณ์เป็นหยังนำบ่จ้ะ
พราหมณ์ทำพิธีนี่ก็คือผมได้ไปขอร่ำเรียน วิชาตำราพราหมณ์นี่จากพ่อโหนอยู่ที่จังหวัดหนองคาย พ่อโหนจำเนียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นครูบาอาจารย์อีกหนึ่งท่านที่ผมได้ไปศึกษาบัดนี้ผมก็เริ่มเข้ามาศึกษาในตำรับตำราต่างๆ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดพิธีกรรมแบบใดนะครับ ก็ได้สร้างก็ได้ไปเป็น พราหมณ์ทำพิธีต่างๆนะครับ ที่แรกว่าสิเอามาเฮ็ดอยู่ในนี่ล่ะนะครับ ตามวัดเพิ่นก็เอิ้นไปซอยก็ได้ไปซอยนะครับไปซอยไปตามวัดตามวาได้ไปเฮ็ด
ค่ะ
ก็พอได้มีความรู้ในด้านศาสตร์ ลึกลับนะครับ ถือว่าเป็นศาสตร์ลึกลับอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าอย่างใดก็บอกหวยคือเอาล่ะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เป็นจุดเปลี่ยนครับเป็นจุดเปลี่ยน
เพราะว่าเริ่มต้นบอกง่ายๆเริ่มต้นก็คือจาก
เริ่มต้นจากการ
จากหวยครับ
หวยจากเลข
ฝัน
จากเลขครับเลขความฝัน
จากความฝัน ค่ะ บัดนี้งวดที่ผ่านมาได้ยินทางคุณแม่เพิ่นเว้ามาว่า
เลข
งวดที่ผ่านมา44
44ครับ
อาจารย์ให้ถูกหมดแถวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ถือครับถือ44เพราะว่าอันสูตรนี่เดินมาเดินดีมา 7งวดแล้วครับ
โอ้ งวดที่ผ่านมานะคะเข้า 44 ค่ะ
เดินดีมา7งวดแล้วเพราะว่า เลขมงคลที่คำนวณออกมานี่มันมี2ชุดนะครับ มี2ชุด ก็เลย เฮ็ดออกมานะครับ มี2ชุด งวดนี้นะครับ งวดวันที่17นะครับ17 มกราคม 2567 ได้2ชุดนั่นก็คือ30กับ70นะครับ ลองไปตามเบิงนะครับ เพื่อมีคน ถืกนะครับ รับประกันเลย ถ้าเดินดีเดินต่อนี่ รับประกันมีงวดต่อไปแน่นอน งวดนี้อาจารย์มั่นใจที่สุดคือ30เพราะตรงกับวันบวงสรวงพุทธาภิเษกที่ผ่านมานะครับครูบาอาจารย์เกจิมานั่งอธิษฐานจิตบวงสรวงมือใดออกทุกงวดครับ
บวงสรวงวันไหนออกทุกงวด
อาจารย์ให้สองชุดนี่บ่ครับ
2ชุดแค่นั้นครับ
70กับ30
70กับ30ถ้าเป็นเลข3ตัวนะครับ
ครับ
เลข3ตัวผมจะให้2ชุดเหมือนกันนะครับ เลข3ตัวก็จะเป็น630แล้วก็970
630
ครับ
630970นะคะท่านผู้ชม
970
คือตัวเด็ด
เขียนให้หน่อย
เอาเขียน
สาธุสาธุสาธุ
คนตั้งกล่องเนาะ
เขียนหน่อย
นี่ครับ
สำหรับแนวทางนะครับ อาจารย์ยุทธพลงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับ
67
3 ตัวมีอยู่ 2 ชุด
สามตัวมีสองชุดครับ
เน้นชุดใดก็อาจารย์
2 ตัวมีอยู่
สองตัวมีอยู่สองชุดเช่นกัน
สองชุด อย่างละสองชุดนะครับ
ครับ
เน้นๆหนักๆ ชุดเต็มมีไหมครับอาจารย์
ตัวกันก็คือ73นั่นแหละครับวิ่งวิ่ง7กับ3
ครับ
วิ่ง7กับ3
30กับ70
ตัวกันคือ
จะสี่บ่
ตัวกัน73
73 37
ถูกบ่
ใช่ครับ
วันที่อ่ะ
ปกติแล้วอาจารย์
ข้างบนเลยเชิญมาที่ข้างบน
เขียนตัวใด
ถือมาหลายงวดแล้วเนาะ
ข้างบนเชิญข้างบน
ถือมาหลายงวดอยู่ครับ
แต่บ่ค่อยมีคนหูจักจะหูจักแต่ผู้
คือจริงๆผมบ่ค่อยลงสื่อครับบ่ค่อยลงสื่อโซเชียล
สามตัวอย่าง
ช่องอื่นๆนะครับส่วนมากก็สิมีวงในวงลูกศิษย์นะครับที่เพิ่น
670บ่
ผมไม่ได้ไหม
รู้จักเพิ่นติดตามอยู่แล้วจังซี่นะครับ
ครับ
อาจารย์ย้ำตัวเลขให้นะคะ
3 ตัวครับ
สามตัว มี630กับ970
630
สองตัว30กับ 70บ่ค่ะอาจารย์
ครับ สองตัว30กับ70ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่พี่ๆทางช่องต่างๆได้เข้ามาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ
แล้วก็
73 ตัวกัน
ต้องขอขอบคุณนะครับที่
ฮะ
73อีกตัวนึง
พองแม่ เอียงก่อนครับ
หลายช่อง
เจ๊ตังคนภูไทยภูไทยค่ะ
หลายช่องแม่เจ๊ตังนะครับแล้วก็หลายช่องเนาะ
บ่าวอีสานที่แก่น
บ่าวอีสานนะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามา
บุญธรรมนำโชค
มี
มนทการพารวย
บุญธรรมนำโชคมนตการพารวยนะครับช่องทางน้องบาสนะครับ
น้องบาส น้องอั้น
น้องอั้นโอ้หลายช่องเลยครับไไล่บ่เบิดมือนี่
น้องตู่พารวย
โอ้เจ๊
น้อง
นำเด้อ
ตู่
น้องตัวน้อง
ตู่
<laughs> น้อง
เต
เจ๊ตู่พารวยนะครับ
ตู่ ลืม
ครับผม ฝากไปถึงพี่น้อง FC อยู่ทางบ้านทางไกลนะครับผมต่างประเทศ
ครับ
หากคนอยากติดต่อเข้ามาตำหนักอาจารย์ติดต่อช่องทางไหนครับ
ติดต่อผ่านทางเพจอาจารย์ยุทธพล1991ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น
เบอร์โทร
คนนี้
หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0935522599นะครับ
ยุทธพล
เบอร์โทรอีกรอบหนึ่งครับช้าๆ
เอาอีกครั้งครับ
0935522599ครับ
เป็นตัวเลขของอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
สอง
อาจารย์
งวดวันที่
ตัว
ว่ามีชื่อเล่นบ่ครับ
17 มกราคม
อาจารย์ยุทธครับ
การยุด
อาจารย์ยุทธนะครับเนาะเอาง่ายสั้นๆอาจารย์ยุทธนะครับ
ครับ
สองตัวสองหางตัวกันหางหนึ่ง
เอาชื่อเต็มเพื่อนเลยเนาะอาจารย์ยุทธพล
สามตัวมีสองหาง
อาจารย์ยุทธพลนะครับ
งวดวันที่ 17 มกราคม
ครับ
630 970 3070ตัวกัน73นะคะอาจารย์
2567 ให้อาจารย์ถือให้แน่นอน
ซื้ออะไรก็ได้
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีศูนย์ งวดนี้
คืออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์
มักศูนย์นะครับ
แสดงว่าเด่นศูนย์บ่ครับ
เด่นศูนย์
มักศูนย์แมนครับ
สายวิ่งสายรูด
สายวิ่งสายรูด
กล้องคือเป็นไล่ๆพี่น้อง
เอาศูนย์ไปเลย
มีศูนย์
เป็นเขาบ่ได้เช็ดบ่
นะครับ
ไม่ได้เช็ดแว่นตาแล้วก็เห็นเงานะ
เดี๋ยวเบิ่งไงบ่เนาะตัวเลขตกแต่งคักเลยเนาะ
ไม่ต้องเต็มสูตร อ่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์นะครับก็จะมี 30 70ตัวกัน
เนาะ เอาแล้วบอก
73 ชุดเดียวนะตัวกันนะครับเนาะ
ท่านผู้ชมนะคะนี่จะเป็นตัวเลขนะคะ
สามตัวจะมี 630นะครับ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เป็นตัวเลขของอาจารย์ยุทธพลนะคะ
970
เน้นสุด30บ่อาจารย์
เน้นสุด30ครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะวงกลมไว้ให้ 30นะครับ
เอา FC ท่านผู้ชมก็เอาไป
เม็ดเดียวดอกเดียวงวดนี้
อืม เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ดอกเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
จำไหม
เอาเดี๋ยว
นิดเดียวดอกเดียว
เจ็ดนาทีก่อนนะครับ อาจารย์ครับ
เอาเลยค่ะ
30
อ่ะครับผมอาจารย์
เม็ดเดียวดอกเดียวงวดนี้นะครับอาจารย์ฟันเลย30ดอกเดียวรวยครับ
30ดอกเดียวเม็ดเดียวนะครับ
อาจารย์ถือให้นะมันก็จะได้ทายน้ำกันทุกคน
แคปหน้าจอครับทุกคน
นี่ แคปหน้าจอ
ฟาดลายมืองามขนาดเลยครับ
เสือที่มันตัวหน่อยอยู่แล้ว
แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง
ตัวหน่อยจังหน่อยเด้อครับเด้อ
พอยุทธพลนะครับ
หมุนน้ำเนี่ยอาจารย์
ขยับ
ของพี่เจ้า
โอ้ เป็นน้องๆเนาะเอา
ครับ
พอท่าน
ได้บอกครับ
อ่ะ
ได้อยู่ครับ
ช้าๆนิดนึง
แคปหน้าจอนะครับทุกคน
อ่ะ พอนิ่งครับนิ่ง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  นิ่งนะครับเตรียมแคปกันเลย เตรียมแคปกันเลยนะครับ โอเค
เตรียมรับเงินเลยบอกอาจารย์
ปังแน่นอนครับ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอ
ครับ
งวดนี้
แคปหน้าจอค่ะ
ปังแน่นอน
30เม็ดเดียวนะครับเตรียมรับเงินเลยครับ ผู้ใดซื้อไว้ก็เตรียมรับเงินนะครับ
ใครเข้ามาก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
ครับอาจารย์
โทรศัพท์ โทรศัพท์
โอเค อาจารย์เดี๋ยวขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์ยุทธเนาะค่ะเนาะอาจารย์ยุทธพลเนาะค่ะพี่น้องค่ะจ้าเพิ่นเน้นเม็ดเดียว ซื้อรวยแท้ว่าซั่นว่าถ้าซื้อ30ว่าซั่นว่า เน้น30นะพี่น้องเด้อจ้าท่านใดที่เข้ามาก็ขอให้รวยกันสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ จงถูกหวยรวยเบอร์เนาะจ้ะเนาะจ้าอาจารย์ยุทธพลเนาะค่ะเนาะ เม็ดเดียว30ว่าซั่นว่า จ้ารวยๆพี่น้องรวยๆค่ะ